สวัสดีค่ะ นัทชิวไกด์ค่ะ แล้ววันนี้นัทก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ Lantana Hotel and Resort ค่ะ ด้านในจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่นี่ห้องพักน่ารักสดใส แถมบรรยากาศภายนอกก็ชิลมากๆเลย ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศชิลๆแบบนี้ก็ลองแวะมาที่นี่กันได้เลยค่ะ Lantana Hotel and Resort พัทยาค่ะ